ข้อควรระวังในการใช้น้ำหมักในนาข้าวนะครับ ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube พบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ ของสุดาฟาร์มนะครับ วันนี้เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับ ข้อควรระวังในการใช้น้ำหมักในนาข้าวนะครับ พี่น้องครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่ พี่น้องเกษตรกรต้องเรียนรู้อีกเยอะนะครับ เกี่ยวกับการเกษตร แต่สำหรับผมนั้น ชีวิตผมอยู่ในน้ำหมักมา ทั้งชีวิตเลยนะครับ เพราะว่าผมใช้น้ำหมักเลี้ยงปลา แล้วก็เอาน้ำจากปลานั้นมารดพืชผักก็เลยทำให้มีประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้น้ำหมัก นะครับ กับพืชหลายๆชนิดนะครับ ทุกชนิดเลยนะครับ ตลอดจนการเอาน้ำหมักมาใช้กับข้าว น้ำหมักมาใช้กับพืชผักสวนครัว น้ำหมักมาใช้ในการฆ่าหญ้า นะครับ แล้วก็น้ำหมักในการรักษาโรคให้สัตว์นะครับ พี่น้องในสวนเรามีทุกอย่างนะครับ แต่วันนี้ผมจะนำเสนอว่าข้อควรระวังในการใช้น้ำหมักในนาข้าวนะครับ เพื่อเป็นการย่อยสลายใบข้าวนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเอา น้ำหมักด้วยกันนะครับ นี่แหละครับน้ำหมักของเรานะครับ เราทำไว้ในสวนเลยนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ นี่แหละครับน้ำหมักที่เราเอามาจากถังนะครับ ผมจะเทใส่เลยนะครับ เดินตามร่องเทใส่นะครับ คือหากว่าที่นาเรามีน้ำเราเทใส่เลยนะครับ เทใส่เป็นหย่อมๆเดี๋ยวน้ำหมักตัวนี้นะครับ มันจะวิ่งหาการเองนะครับ พี่น้อง เทอย่างนี้นะครับ นี่แหละครับ เราเทแบบนี้นะครับ1 ไร่ใช้5 แกลลอนนี้นะครับ จบ นะครับทำให้ต้นข้าวแข็งแรง ไม่มีโรค ผลผลิตเยอะนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูพี่น้องที่ใช้น้ำหมัก ผิดประเภทนะครับ แล้วต้นข้าวจะเป็นยังไงนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง เราเทน้ำหมักเป็นหย่อมๆนะครับ 1 ไร่เราก็ใช้ประมาณ 5 แกลลอนนะครับ นี่แหละครับ น้ำนี้ก็เป็นน้ำที่หมักไปด้วยใบข้าวนะครับ แล้วก็เราก็กำลังเลี้ยงแหนแดงนะครับ พี่น้องดูได้นะครับแหนแดง นี่แหละครับนาอินทรีย์ต้องมีแบบนี้แหละครับ ถึงรอดแล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วย เดี๋ยวพาพี่น้องไปดู ข้าวที่เขาใช้น้ำหมักเหมือนกันนะครับ แต่ทำไมถึงตายนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ข้าวที่เขาเอาน้ำหมักมาใส่นะครับ ใส่โดยไม่มีน้ำ เมื่อไม่มีน้ำนะครับ เชื้อจุลินทรีย์มันเขาก็วิ่งไม่ได้ เพราะว่าเป็นน้ำหมักเป็นปุ๋ยที่มีชีวิตนะครับ พี่น้องครับ เมื่อเชื้อจุลินทรีย์วิ่งไม่ได้นะครับ ผลสุดท้ายข้าวก็ต้องตายลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับพี่น้อง ดูได้นะครับ ตรงไหนโดนเยอะๆหน่อยก็ตายนะครับ นี่แหละครับ ข้อควรระวังก็คือเวลาเราใช้น้ำหมักหากว่าไม่มีน้ำก็ใช้วิธีการฉีดหรือพ่นนะครับ หรือหากว่ามีน้ำเหมือนสุดาฟาร์มก็เทในอัตราส่วน 1 ไร่ต่อ 5 แกลลอนนะครับ เทเป็นหย่อมๆ ก็นำเสนอของแท้เลยครับ อันนี้เป็นของชาวบ้านที่เขาใช้นะครับ พี่น้อง พอดีเขาเห็นข้าวของสุดาฟาร์มสวย เขาก็ทำน้ำหมักนะครับ แต่น้ำหมักที่เราทำนั้นต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ อันนี้สงสัยทำแบบยังไม่ทันเป็นนะครับ ยังไม่เป็นดี นี่แหละครับ ก็มีลักษณะเหมือนกับโรคมาทำลายใบข้าวนะครับ ที่จริงเป็นน้ำหมักนะครับ เชื้อจุลินทรีย์เขาเดินบนใบข้าวเลยนะครับ พี่น้อง ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ จึงนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์มาในทางสร้างสรรค์ได้นะครับ สวัสดีครับ